รายการตำนานและความเชื่อ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตำนานและความเชื่อ by Thetid คนขี้คุยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณค่ะ ซึ่งเป็นเทพที่หลายคนคุ้นเคยกันดีมากๆเลยนะคะ ทั้งในวัฒนธรรมไทยแล้วก็พุทธศาสนา
ครับผม
จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาเนี่ยจะเห็นว่าท่านมีบทบาทหลากหลายมาก ทั้งเทพแห่งความมั่งคั่ง แล้วก็เป็นผู้ปราบภูตผีด้วย
ใช่ครับ เป็นเทพที่มีหลายมิติที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะว่าบทบาทท่านนี่ครอบคลุมทั้งทางโลกทางธรรมเลย
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่สถานะของท่านในพุทธศาสนาก่อนดีไหมคะ
ได้เลยครับ
ตามข้อมูลที่เรามีท่านเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลใช่ไหมคะ คือเป็นผู้รักษาทิศทั้งสี่
ครับผม
โดยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านดูแลทิศเหนือ ประทับที่กรุงรัตนมัน แล้วก็มีบริวารเป็นยักษ์
ถูกต้องครับ และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือการผสมผสานความเชื่อนะครับ เพราะว่าถ้าดูในคติฮินดู ท่านก็คือท้าวกุเบ ซึ่งเป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัติอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
พอมาในบริบทไทยกับพุทธเนี่ย ท่านก็ยังคงบทบาทนั้นไว้อยู่ แต่ว่ามีหน้าที่สำคัญเพิ่มเข้ามาคือ การเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา
ตามที่พระพุทธเจ้ามอบหมาย
ใช่ครับ ตามพุทธบัญชาเลยทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองโลกมนุษย์ด้วย ตรงนี้มันชี้ให้เห็นการหลอมรวมบทบาทเลยนะ คือเป็นทั้งผู้พิทักษ์ความดีแล้วก็ผู้ประทานโชคลาภไปพร้อม ๆ กัน
การผสมผสานบทบาทนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แล้วรูปลักษณ์ล่ะคะ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ เนี่ย มันสะท้อนบทบาทเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันก็จะสร้างเป็นรูปยักษ์นะครับ หรือยักษ์ชาในภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งก็เป็นอมนุษย์ประเภทหนึ่งที่มีฤทธิ์เดชมาก
ค่ะ ดูน่าเกรงขาม
ใช่ครับ ดูน่าเกรงขามแต่ขณะเดียวกันก็ดูสง่างามด้วยนะ ท่านจะถือกระบองยาว ซึ่งอันนี้ก็บ่งบอกถึงอำนาจในการปราบปรามสิ่งชั่วร้าย
เป็นอาวุธประจำกาย
ครับผม แล้วก็มักจะทรงเครื่องประดับที่ดูแบบล้ำค่า ผิวพรรณก็อาจจะเป็นสีทองแดง สีทอง หรือบางทีก็สีเขียว อันนี้สะท้อนสถานะเทพแห่งความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ได้ชัดเจน
โอ้โห มีทั้งอำนาจและความมั่งคั่งอยู่ในองค์เดียวเลยนะคะ แล้วตำนานสำคัญสำคัญล่ะคะ ที่มาตอกย้ำบทบาทเหล่านี้มีเรื่องไหนเด่นๆบ้างคะ
ถ้าที่เด่นชัดมากๆเลยเนี่ยก็จะปรากฏในพระไตรปิฎกเลยครับ ซึ่งเป็นคัมภีร์หลักของทางพุทธศาสนา
ค่ะ
จะมีเล่าถึงตอนที่ท้าวจตุโลกบาลทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็ถวายสัตย์ปฏิญญาณว่าจะปกป้องคุ้มครองพระธรรมคำสอนแล้วก็พุทธศาสนิกชนด้วย
อ๋อ อันนี้ก็คือที่มาของบทบาทการเป็นธรรมบาลหรือผู้รักษาธรรมนั่นเอง
ใช่ครับชัดเจน